เดี๋ยวนาวาจะมาช่วยพ่อฟาร์มเวล โอ้โห นาวาแปลงร่างเป็นไททันทีวีแมนยักษ์แล้ว
ใช้ถ้าหกสิบเมตร
โอเค แล้วนาวาก็จะช่วยคุณพ่อฟาร์มเวลนะครับ อันดับแรกเราต้องเดินเก๊กๆหล่อๆไปก่อน แล้วก็เราก็จะไป
มารับ quest
รับ quest
รับ quest ก่อนครับพ่อ
ทำภารกิจฟึบโอ้เลย เย็บไปเลย กดพูดคุยก่อนนี่คือนายพลแคลนโจโล
พ่อพ่ออันที่สองครับ อันที่สอง
อ่าเชฟ
C H อะ C H
วอร์เดนโอเค ยืนยัน โอเค ได้ภารกิจแล้วครับ ไป เจ้านาวาลุยแล้ว โอ้ยบล็อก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 หนีเอ้า
เอาพ่อต้องลงต่อยอ่ะ
นาวาคีก็ตึกเอ้ยตายฟรีเลย
อ่ะพ่อตีพ่อตี
ตีอะไรแล้วตายแล้วจะตีไงเลย
เนี่ยมอนมอนอยู่นี่ ใครมันจะมาแย่ง พ่อ พ่อไม่ทันน่ะ เขาจะมาแย่งพ่อผมก็เลยฆ่าเขาตุย
เออ
บอสมันก็เลยตุยด้วยเลย
อานาวาฆ่าเขาเลยจากกัน
ผม
ลุยมันอัดมัน
ผมฆ่าเขาเรียบร้อยแล้ว
เขายังอยู่ ไปไหนแล้ว นี่ยังอยู่ นี่ นี่อยู่นี่อยู่นี่ อัดมัน
พ่อพ่อรับ quest อันแรกเลยพ่อไปกดรับ quest อันแรก
อัดมันก่อน มันไปไหนแล้ว
โอ้ มันจะไปฆ่าบอส
พูดคุยกัน
ฟามิงโก้เออ
โอ้
เออ
เรียบร้อยครับ แต่ที่เราตุยโดยไม่รู้ตัว ตุยแบบ กลางอากาศ
โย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 ไม่ให้เขาคิว
ไปนะว่าไป
โอเคครับพ่อพ่อแป๊บนึงแป๊บนึงผมฆ่าบอสไม่ให้เขาได้คิว
อันนี้บอสหรือบีทเนี่ย อันนี้บอสหรือบีทเนี่ยนี่
เออพ่อพ่อไปรับ quest มันคือบอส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  บอส
บอสเหรอ
เออ
อ้าวบอสกระเด็นได้เว้ยเว้ยเอาเพราะ
พ่อพ่อไปอ๋อเออพ่อพ่อเปลี่ยน quest ก่อน
ทำไม
พ่อเปลี่ยน quest ก่อนครับ พ่อพ่อพ่อไปรับ quest ใหม่
เอา อะไรเนี่ยเขาก็กดถูกแล้วไง
เร็วเร็วเร็วเขาเขาจะไม่แย่งคิวพ่อเนี่ย
เอ้าถูกปิดเพิ่งตายเมื่อกี้ พี วี พี ถูกปิดใช้งาน
เร็วเร็วพ่อทำไมพ่อพ่อเลือกช้าเนี่ย
นาวาวันแรกเหรอ
บอสตุยแล้วเนี่ย เอ้า
ก็นาวาตีเขาสิ
พ่อก็ได้ พ่อได้ด้วย <laughs> พ่อได้ฟรีฟรี
เอาตีเขาสิตะกี้พอตีไง
พ่อพ่อพ่อได้แล้ว
เออแต่ตีเขา
คือเขาเพิ่งตายอ่ะพ่อ
เออใช่ตีไม่ได้โมโหมากเลยถูกปิดสิบห้านาที ยักเปียกเอ้
พ่อไปรับ
ย
quest ฮะ
รับ quest อีกแล้วเพิ่งจะรับตะกี้เนี่ยนะ
เยี่ย เยี่ยต้องรับ quest
รับอะไรบ่อยจังเลย อันแรกนะ Warden นะ
อันที่สอง ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้น
อันที่สอง ไม่ใช่อันแรกเหรอ
ที่เดิมพ่อทหารทหารไม่ใช่
Warden นะ ก็เนี่ยทหารนี่ไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรของนาวาละ
ไม่เป็นไรพ่อไปทางนู้นมันไม่มีบอสแล้วอ้าวผมดูผมโดนลูกกระจอกต่อยอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่คุยแล้วไปแล้ว
อ่ะบิสโตฟิ
ไหนอยู่ไหน
ทางเนี้ยพ่อมารับ quest เร็ว
ขอซูมก่อนนะทุกคน
เร็วเร็ว มีคนมันขยันมา
อันนี้แว่นนี่ไม่ใช่ทหารนะวานี่พูดมั่วเลย เออ
นี่พ่อยังไม่รู้เรื่องเลยเหรอเนี่ยผมฆ่าเลยเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าแว่น
พ่อช้าเนี่ย พ่อกวนผมมาก
พ่อตั้งฉายาว่าแว่นรับเคสแล้วไป พ่อตีเองก็ได้
ไม่ใช่ตัวนั้นพ่อ พ่อ พ่อเรา quest ถูกพ่อเรา quest ผิด
เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรารับ quest ผิดหรือถูก
พ่อไม่รู้เรื่องเลย อันที่สองผมก็บอกอันที่สอง
เอาก็ตะกี้นะว่าอันแรก
ไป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 
เฮ้ยเจ้านาวาขี้กระตึก
เอาพ่อด่าผมเครียดตึงมาพีเพียนเปล่า
แหมทำเป็นพูดดี ถ้าพ่อเวลเท่านาวานะพ่อไม่กลัวหรอก
พ่อไม่กลัวอย่างไงพ่อก็แพ้ว่าพ่อใช้ไม่เป็นอ่ะใช้ผลไม่เป็น
เออ
พอพ่อตีแล้วพ่อตีแล้ว
เอาแล้ว
ตีช้าจัง
อัดมันอัดมัน
เอาพ่อพ่อ พ่อครับด้านล่างสุดก่อน
บวกบวกเข้าไปบวกเข้าไปให้มันหลุกโลกบวกหมดแล้ว
พ่อพ่อยืนเฉยๆก่อนเดี๋ยวผมจัดการให้
สูงออกก่อน
เดี๋ยวผมรอมันรวมรวมกันก่อนพ่ออย่าเพิ่งตี
เอาก็มันมาตีพ่อเองฮะพ่อไม่ตี
อ่ะงั้นพ่อตี
เออพ่อก็ต้องตีสู้มันดิเห็นไหม
ตอนนี้พ่อพ่อฆ่ากี่ตัวละ
ไม่รู้เลย
สี่ อีกสองครับพ่อ โอเคพ่อพ่อมาตรงผมสิผมเตรียมอาหารไว้ให้พ่ออยู่
เดี๋ยวขอตีตัวนี้ก่อน
พ่อพ่อพ่อห้ามตีโจรนะโจรมันไม่ใช่เหยื่อของพ่อ
โจรคือไหนอ่ะ
โจรคือใส่เสื้อโจรอ่ะ
ใส่เสื้อลายเหรอ
เออ ลายม้าลาย
จัดไป
อีกหนึ่งตัวอยู่นี่
ไหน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 
โย come on man
ล่อมันมาหลายๆตัว
เรียบร้อย
ได้เลเวลเป็นสองสามสามแล้วยูฮู
เฮ้ยพ่อบอสเกิดแล้วไป
บอสเกิดแล้ว
พ่อครับบอสเกิดแล้ว Warden อะ Warden
แล้วพ่อไปตีบอสแล้วพ่อจะได้อัพเวลขึ้นไหม
ได้ครับพ่อมันจะได้เยอะกว่าพวกนี้อีก
จริงเหรออ่ะไปลองไปดูทุกคน
เออ มารับตรงไม่ใช่ตรงนั้นนะฮะถ้าตีบอสมันต้องมารับตรงนี้นายพลทหาร นายพล
โอ้ยเจ้านี่ยักษ์ยักษ์นาวา มารับที่นายพล กดพูดคุยกับนายพล
พ่อผม ผมหายแปลงร่างแล้ว
อันไหน
อันที่อันแรกเลยอันแรก
อันแรก เวอร์เดน โอเคเรียบร้อยไปไหนต่อ
ก็ตามผมมาสิครับ
เฮ้ยตกใจนึกว่าผี ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วเราจะไปแล้ว นี่เหรอบอสเนี่ยเหรอ
ที่ผมกำลังตีอยู่เนี่ย
โอ้ยเราต้องซูมออกก่อนเดี๋ยวเราตุย
เพราะว่าใช้ skill V ใช้
เออเออ
skill V skill V คือ skill นี้ครับ มันมี skill อยู่ด้านข้างพอเร็วๆมาเดี๋ยวมันฟื้นฟูเลือด
พอกดไม่ทัน
ผมวิ่งเล่นกับมันอยู่ เร็ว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  มันตีผมแทบไม่เข้าเลยอยู่นี่
ไปไหนแล้วเนี่ย
เย้
เล่นโคตรมั่วเลยเรา
<laughs> มั่วจริงพ่ออ่ะพ่อกดอัพค่าพลังด้วย
<laughs> อย่างมั่วทุกคน
พ่อเดี๋ยวพ่อลองไปสุ่มผลกันครับพ่อ
สุ่มผลแล้วได้อะไร
เผื่อได้ผลดีๆฮะพ่อไป
ผลไม้อะไปไปไป
ไปไหมครับ โยโย
โยโย่อ่ะโยตามนาวาโยโย
<laughs>
โยโยบ้าอะไรตกน้ำ
โยว่าอะไรจมน้ำ ก็ไม่รู้อ่ะโยว่าอะไรจมน้ำ
อ้าวมีเรือให้เราขึ้นด้วย
พ่อพ่อไปนั่งก่อนเลยเรือผม
ขอเป็นมีดดาบขึ้นโจรสลัด โอ้โหทีเดียวขึ้นเรือครับไป
แมนพ่อยิงปืนใหญ่ได้ด้วยยิงปืนใหญ่สอยต้นไม้ได้
โอ้โหเตรียมตัวยิงปืนใหญ่เอ้ย ไหนวะยิงยังไงวะ
โอ้พ่อพ่อมันมีป้ายโจรสลัดด้วย
มันยิงไม่ได้
ด้านข้างเรือ
มันยิงไม่ได้
พ่อพ่อกดคลิกไปสิเห็นไหม
ไหน
พ่อพ่อพ่อกดคลิกไปอย่างนี้
เราต้องเก็บมีดดาบก่อน
เห็นไหม ที่จริงไม่จำเป็นก็ได้
โอ้แค่เนี้ย
<laughs>
เฮ้ย
ก็มันยิงฆ่ามันยิงฆ่าคนได้
ขี้กระตึกมากเลย ปืนใหญ่ขี้กระตึก ขอดูไกลๆระยะไกลหน่อย นี่นี่ต่อหน้าต่อตาเลยอ่ายิงมา
พ่อพ่อต้องดูฝั่งนี้ ตรงนี้ฮะ
อันนี้คือโจรสลัดเออเรารู้แล้ว ไม่พ่อจะดูการยิงปืนของพ่อ มาแน่จริงยิงมานะว่าอย่าเลี้ยวเรือหนีสิโอ้โห
โอ้ชิสโอ้ชิส ก็พ่อยิงปืนเรือมันเลี้ยว
เอาเหรอ เอาเราไม่ยิงแล้วเราไม่ยิงแล้ว
<laughs> พ่อยิงปืนแล้วเรือมันก็เลี้ยวพุ่งไปเลย หรือว่าหรือว่าผมบังคับผิด
เออนาวาบังคับผิดนั่นแหละ เออบังคับไม่ดีแล้วโทษปี่โทษกลอง
เออ
ผ่านทะลุมิติ
อืม
นี่แล้วเราก็อยู่บนเรือ พ่อไม่อยากยิงปืนแล้วทำไงออกไงนาวา
พ่ออยากกระโดดทีเดียวนะ เดี๋ยวว่าตกเรือนะตายเลยนะ
เหรอแล้วพ่อเดินได้ไหมเนี่ย
เออ เดินได้
ไหนเดินไม่ไม่ไปเลย
กดกระโดด <laughs> ไม่ตกเรือแต่พ่อพ่อฮะพ่อเดินช้าๆอ้าวแล้วนั่งต่อ
ก็โดดลงเรือดิ เนี่ยก็มาฝั่งนี้ต่อ เอ๊ะก็มาอยู่ปืนฝั่งนี้ต่อ
ถึงละถึงละพ่อถึงละเต็มตัวเดินเลย
อ่านั่นขอซูมออกก่อนนะทุกคน ปึ๊บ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 
เมน
ปึ๊บนี่ออกแล้วนี่
เฮ้ยพ่อพ่อนั่งอยู่นี่เรือสั่นเลย
ทำไม เออเออ
เรือสั่นชักเก่ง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 เลยเมื่อกี้เรือสั่น
เออ ไม่เป็นไรเราอยู่สูง
เงกๆเลย พ่อ
ก็ก่อนนี่เหรอ
กระโดดขึ้นมาบนเกาะเลย
เอาตกน้ำ เกือบตุยแล้ว
บอสไม่เกิดดิ
อ่านไหมแล้วให้พ่อมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยพ่อพ่อมาสุ่มผลนี่
ผลอยู่ไหน
พ่อเห็นผลไหม
ไม่เห็นเลย
อ่ะยักษ์อยู่นี่ยักษ์เห็นยักษ์ไหม
ไม่เห็นเลย
เห็นยัง
ยังเลย
ไม่เห็น
อ่าแล้วไงต่อ
พ่อพ่อเดินเข้าไปใกล้ๆครับ
คุยเหรอ
อืมกดพูดคุยแล้วกดตรงข้างบนนี้รัวๆเลยฮะ ซื้อบุ๊บ diamond ผลเพชรนะฮะ โอ้ผลเพชรไม่รู้ผมมียัง
ผลเพชร แล้วไงต่อ
เหมือน พ่อ
แล้วมันดียังไง
เดี๋ยวดูในกระเป๋าพ่อนะฮะโอ้ของพ่อยังไม่มีพ่อพ่อเก็บไว้เลยหรือว่าพ่อจะให้ผม
ให้นาวาแล้วนาวาจะไปใช้ประโยชน์อะไร
ก็เอาไปแลกผลอ่ะให้พ่อเลยก็แล้วกันนะฮะ ผมใจดีฮะ
อ่ะไป ผมใจดีฮะก็ของพ่อมาใจดีอะไรล่ะ
ใช่
จะปีนต้นไม้แล้วครับ จู้นี่อ้าว มันทะลุต้นไม้อ่ะ
พ่อไปฟาร์มเวลต่อไหมฮะ
ไป
กลับไปต่อฮะแล้วเอ้า
เอากระโดดไม่ขึ้นนะเว้ย
พ่อจำเรือได้ไหมเนี่ย
พลังหมด ใช้พลังงานเยอะเกินทุกคนวิ่งก่อน
พ่อจำพ่อพ่อเห็นยักษ์ไหม
จำเรือได้ ตีนี้ได้ไหมลิงน้อยเนี่ย เอาไหนหาเรื่องข้าเหรอ
เร็ว
หาเรื่องข้าเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดนเอ
เดี๋ยวผมก็จะไปหาเรื่องพ่อ
อ
พ่อแม่มาตบกันไหม
จะตบอะไรแล้ว
ที่เกาะ
เอ้า
ขึ้นเรือกระโดด เนี่ยพ่อนี่ก็ดื้อจังเลย
ไป แล้วมาอยู่ที่ปืนใหญ่แล้ว
พ่อก็อยู่ตรงปืนใหญ่ดีแล้วแหละเอ้ยพ่อ เมื่อกี้เรือยกล้อเลย ยกล้อ
สุดยอดเลยชมมือสุดยอด
เดี๋ยวเรือจมน้ำ
โย
เดี๋ยวเรือจมน้ำนะพ่อ
โอ
เรือคว่ำเลยผมหนีก่อนนะพ่อตายอ่ะ
้ อย่าไปกลัวเราต้องกลัวนะวะขี่คอ ทุกคนดูขี่หัวนาวาขี่คอนาวาแล้วเอ้า สบายใจเฉิมเลย
พ่อพ่อกดตรงนี้หน่อย
กดไลค์ นาวาอยาก พี วี พี เหรอ
พ่อตีผมเลยใช้ดาบตี
ตีทำไม
ตีเลย ตีได้ตามสบาย
อืม อืม
พ่อพัดผมไม่ดูด้วย แล้วผมว่าว่าตีรัวๆเลย พ่อตีรัวๆเลย
ตีรัวๆแล้วได้อะไร ไปที่ก่อนแล้วเราจะไปฟาร์มเวลเร็วๆ
เพราะผมไม่เจ็บเลยอ่ะ
เออก็นาวาจะไปเจ็บได้ยังไงหรอ
โอ้ย พ่อพ่อทำเรือผมเสียหายพ่อต้องหยุดใช้
<laughs> โอ้
พ่อเรือผม เรือผมเรือเฮ้ยพ่อเรือบักแล้วหยุดก่อนเรือบัก
บอกแล้วไม่ฟัง เรือล่ม ทุกคนเรือจะล่ม เฮ้ยทำยังไงดี เฮ้ยเรือล่ม แล้วว่าอย่าให้เรือล่มนะตุยเลยนะ ไปเร็ว
พ่อตีผมต่อเลย
เร็ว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 ไปเร็วเร็ว เดี๋ยวตุยแล้วน้ำเข้าเรือแล้ว
อ้าว พอผมเบรกปุ๊บเอาหายเลย
เออ นวาซิ่งเกิน
กระโดดไปแล้วละ
ไปครับ นาวา เดี๋ยวจะโดนแล้วเนี่ย
เออโอ้ยพอบอสเกิดพอดีแล้วแล้วพ่อรับ quest อันที่สองก่อนไปรับ quest รับ quest อันที่สองนะ
โอเค
C H อ่ะ C H
โอเค โอเค โอเค
โย stop very fast เลย
ตายยังใกล้ยัง
พอตีเลยตีดิ ใช้ skill V skill V พอจำ skill ยัง
ไม่โดน ไม่โดน ตายยัง ยังอีกเหรอ
อยู่นี่เนี่ย
อึดจังวะ
ตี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 พ่อตีรัวๆตีรัวๆ
อืมเรียบร้อย
เอ้ยพ่อพ่อได้ของ drop ด้วย
เป็นไง
ของ drop ด้วยวะโอ้ไม่ได้ drop นี่นะ
มั่วนะวะมั่ว
โอเคแล้วพ่อกด up ครับพ่อกด up แล้วพ่อพ่อรับ quest ต่อ รับ quest รับ quest อันแรกเลยอันแรก
อันแรกเลยนะ
อันที่หนึ่งเลย
พูดคุย
เออผมต้องรับก่อน
วอร์เดน ยืนเยียนไป
ไปตีกัน
ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
พอพอมาตีให้อยู่ skill V
ตัวนี้คือบอสเหรอ
ใช่ skill V
ไม่โดนเลย
ตีรัวๆตีรัวๆโดนถ้ามันยืนอยู่เฉยๆอันนี้โดน โอเคพ่อ level up ด้วยอ่ะแล้วพ่อกดค่าพลังต่อฮะ
บวกอีกแล้วบวกอีกแล้วบวก
เออ
ไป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 
ไปไม่ใช่ตรงนี้ฮะ
ไปแล้วทุกคน ไปแล้วนะไปแล้วโอ๊ยชนกำแพง
ไปหาไปหาเด็กแว้น พ่อไปหาเด็กแว้นไปหาเด็กแว้น
จัดไปเพื่อนแว่น นี่เลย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 ประตูทางเข้าบ้านเพื่อนแว่น
โอ้ติด
ยาฮูเพื่อนแว่นสวัสด
ทำไมบ้านเพื่อนเพื่อนแว่นแว่นทำไมเป็นคุกล่ะพ่อ
ี อันที่แรกอันที่สองนะวะ อันแรกหรืออันที่สอง
สอง
จบละ
<laughs> ทำไมหรอ
ไปกดอันแรกไง
<laughs>
เฮ้ย
ชีวิตเราเนาะ พ่อไปทางขวาครับ
ไปทางขวา
เร็วๆครับก่อนที่มันจะฟื้นฟูเลือด เห็นยักษ์ไหม
ฟื้นฟูเลือดฟื้นฟูเลือดมาเจ้าคีกระตึกเรียบร้อยตุยสอง ตอนนี้เวลมาที่สองร้อยสามสิบแปดแล้วทุกคน ดีนะที่มีเจ้านาวาคีกระตึกมาช่วยเนี่ย
อ้าวพ่อด่าผมขี้กระตือผมไม่ช่วยเลยนะ
อุตส่าห์ชมว่าขี้กระตึกเนี่ย
<laughs> ขี้กระตึกไม่ได้
ไปไหนต่อ
โยแป๊บนึงพ่อรอน
มา มา มาหาข้านี่ สองตัว เรียบร้อย
โอเค พ่อได้เท่าไหร่อ่ะอ๋ออีกสองตัวพ่อหยุดหยุดอยู่ตรงนั้นก่อน
งั้นตีตัวนี้ก่อน โดน เป็นไงกระเด็น มา มาวิ่งมาวิ่งมา
ชักชัก
วิ่งมา มา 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 มานะมาไปไหนต่อ
โย่ พ่อพ่อก็รับสิครับ
ขี้เกียจกดรับแล้วเนี่ย เหลืออีกเวลเดียวก็ได้เป็นสองร้อยสี่สิบแล้ว
อ่ะพ่อพ่อเอาไปเอาไปตี
เรียบร้อยครับ สองร้อยสี่สิบแล้ว โอ้โห วันนี้เราได้เร็วมากเลยเลยเวลเรา ต่อสักนิดนึงต่อสักนิดนึงทุกคน
ช้ากว่า
รับ quest ใหม่พร้อมแล้ว อ้าว ต้องให้รับ quest อีกแล้วเหรอ
คือ quest ใหม่พร้อมแล้วคือ quest ที่จะต้องตีบอสนะฮะพ่อ
บอสเกิดอีกแล้ว
บอสจะไม่เกิดเลย
แล้วจะให้ไปตีทำไมวะ
บอส บอสปาต้องโกยังไม่เกิดเลยพ่อ
แล้วจะให้ไปตีทำไม
ยังไม่ต้องตีครับพ่อตอนนี้
อ่า งั้นก็ไป ไปเรียกเหล่าทหารจิ๋วไหมพ่อ
โอเคแต่ผมไปตบคนแป๊บนึง มีคนบุกมาผมไม่
โดนอย่างนี้โดน
ผมอนุญาต
อย่างนี้โดน ยิงปืนกล
เฮ้ยกองทัพเรือด้วย
ยัง ยัง ยังไม่หยุด อย่างนี้ยังเจอดาบ อืม ดาบแทงคูด ดาบแทงคูด เออ อย่างนี้ดาบต้องเจอดาบ โอ้โหดาบ
เรียบร้อยแตก
โอ้โห
พ่อพ่อไป up level ยังฮะ
อัพเลเวลสุดยอดเลยยังเลย
พ่อ พ่อไปไม่ใช่พ่อมารับ quest ก่อน
โอ้โห โอ้โห เพียบ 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 เพียบ
พ่อพ่อลืมมารับ quest อะ
ใช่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 
เนอะ
ไหน รับกับแว่นนะ
เอออันที่สองเหมือนเดิมฮะ
อันที่สองเหมือนเดิมนะแว่น
โจ
แว่น แว่น ขอดูหน้าแว่นชัดๆหน่อย เดี๋ยวลืมแว่น
พอแล้วแล้วแล้วผมตีให้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหเพื่อนแว่น
แล้ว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 
เพื่อนแว่น อันที่สอง
แล้วยืนยันรัวรัวรัวไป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 ทางขวาขวาขวาแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้โห เจ้านาวาเอ้ย
มันมีเดี๋ยวผมไปตบก่อนนะ
เจอ อย่างนี้ต้องเจอคู่ เจอคู่
เฮ้ยพ่อพ่อผมจะไปแกล้งเขา อ๋อเขาเขาเขาเพิ่งตาย
อันนี้คือโจร ปึ๊บปึ๊บ มา มา เอ็งมา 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 อย่างนี้ต้องโดน อย่างนี้ตุยแหมคิดจะแน่ คิดว่าจะแน่ คิดว่าจะแน่
นี่พ่อผมเอาส่งมาให้พ่อแล้วส่งของพัสดุ
คิดว่าจะแน่ คิดว่าจะแน่ เฮ้ย ใครสีข้าววะ
พอแล้วมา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  บอสยังไม่เกิดเลย
เอ้าผิดทาง
เฮ้ยพ่อบอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้วแล้วพ่อรีบรีบตี
ตีไหน
เนี่ย
มา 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 เอาหายไปไหนแล้ววะ
อยู่เนี่ย
โอ้ยมันอัพไปมันมันวาร์ปไปเร็วจังเลย
พ่อพุ่งหนีอะ เร็ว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 
อย่างยังไม่ตายอีก
โอ้โหก็มันก็พวกนี้มันตุยยักษ์ อุบสึพ่อขอโทษ
ไป ไปเวลแล้ว
เร็ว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 พ่อตีตีตี
ไป ไปรับ quest ไปตีบอส
พอยังไม่เสร็จเลย
อ๋อไหนบอกว่าบอสเกิดแล้ว
ตบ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  โอเคไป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 เร็ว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 เซ็ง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 เว้ยนั่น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 พ่อจำเสียงมอเตอร์ไซค์ในทะเลแห่งมีมได้ไหมฮะ
<coughs>
เขาจำไม่ได้แล้วเหรอ ที่ที่ผมที่เป็นว่า
ไปรับกันไหนในพลเหรอ
ใช่นายพลถ้าบอสอะสำหรับนายพลครับพ่อ
ไหนในพลอยู่ไหนแล้ววะ
หน้าปราสาทเลยอะ หรือเรียกว่าหน้าคุกนะ
นายพลนายพลนายโพนายโพขอคุยด้วยหน่อย อันแรกที่สองนะวะ
เออแรก พอบอสตัวที่สองยังไม่เกิดเลยต่อย
เป็นไง
ต่อยหน้ามันอยู่
ได้หรือยัง
พอแล้วตี ตี โอเค
อืออ้าวนึกว่าตายแล้วไม่ตายอ๋อตายแล้ว
เยี่ยผมก็ได้ด้วย
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้โหพ่อมีตังค์โคตรเยอะ
อืม
<laughs>
ตอนนี้มาสองร้อยสี่สิบสองแล้วไปไปหายแว่นต่อ
แล้ว quest ต่อไหมฮะ โอเค
เพื่อนแว่นเพื่อนแว่นเพื่อนแว่นเอาผิดทาง เฮ้ยเฮ้ยมีมีแขกไม่ได้รับเชิญด้วยใครวะ
อืม ไม่รู้ผมตบเขาไปตายไปหลายรอบแล้ว
เหรอ
พอพอพอกดรับยัง
ไม่เขาจะตีพ่อไหมเนี่ย
เขาเขาไม่ตีหรอกถ้าเขาเปิด พี วี พี เมื่อไหร่ผมตบเขาอ่ะ
เหรอ
พูดจริง
ชื่ออะไรวะเนี้ยชื่ออะไรเองชื่ออะไร
เฮ้ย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 เขาจะมาแย่งคิวพ่อ ไม่ให้ไฟไม่ให้ไฟ ออกไป
ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
เราตีไม่เข้าหรอก
เหรอ เฮ้ยหนีไปไหนวะ เฮ้ยก่อกวนเหรอ ก่อกวนข้าเหรอก่อกวนข้าเหรอเดี๋ยวข้าไปตีเองก็ได้วะ
อืม เพราะหัก ตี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 
ไหนเองตามมาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเองจะโดน
พอแล้วแล้วแล้วมา พ่อพ่อเดินตามผมมามาฆ่าพวกตัวนี้ดิ
เออก็นี่ก็ตามมาอยู่นี่ไง เห็นไหม
เราเดินกลับไปต่อ <laughs> แล้วเราเรามันเกิดอยู่
นี่ไงเกิดนี่แล้วไง
วออยู่มันอยู่นี่
นี่ไง
น่ะพ่อโดนลัดคิวซะแล้วบอกให้มาหาพ่อไม่มา เห็นไหม
ไม่เห็นเลย
โอ้ยผมไม่ทราบ
นี่ เฮ้ยไปลัดคิวมันไปลัดคิวไปแย่งคิวมัน ไปแย่งคิวมัน <laughs> เรียบร้อยอ่ะ
<laughs>
อู้ได้เฉยเลย
พ่อมามาหาผมแล้วมาหาผม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง กดกดเพิ่มเวลก่อน
มันกะว่าจะมาเอาตัวของผมแล้ว
ไหน
เร็วๆ พอไม่ต้องแล้ว พ่อช้าไม่เดี๋ยวมันผมกลัวเดี๋ยวโดนอ้าวพอบอสเกิดอีกแล้วบอสเกิดบอสเกิด <laughs> อันที่สองพ่อกดอันที่สองเลย
แล้วถ้าเราไม่รับ quest แล้วเราตีบอสได้ไหม
ไม่ได้มันมันจะไม่ได้ตังค์แล้วไม่ได้เลเวลเพิ่มแบบเร็วๆ ตอนก่อนผมก็ไม่รู้ฮะ
ขอขี่หัวในพลหน่อย อันที่สองอันแรกใช่ไหมน้อย
อ่ะฮะ
โอเคไปเฮ้ยมันมา
เออไม่ใช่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  พอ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 
ตุยเลย
quest ผิด
ตุยเลยนะวะ
พอวิ่ง
เสียค่าสองร้อยเลย
พอเร็วไปรับอีกไม่ใช่พอพอกดรับผิดอันที่สองกดอันที่สอง
อยู่ไหนแล้ววะ แม่เห็นไหม เพราะนาวาขี้กระตือคนเดียวเลย
เฮ้ยหน่อยนี่
ไหนมายัง
อยู่นี่ เอ้ย
เอาให้มันจะตุยหน่อย
ต่อยอยู่ พอตีดิ skill V โอเคครับไม่ต้องเกิดไม่ได้
เฮ้ยเรียบร้อย ได้หนึ่งพันบาท
โอ้ยพ่อบอสเกิดอีกแล้วอีกตัวหนึ่ง
จัดไปต้องรับอีกแล้วเหรอ ต้องรับทุกตัวเลย
บอสเนี่ย อันอันแรกอันแรกอันแรก
อะไรเนี่ยเอาตะเกียนที่สองนี่
ใช่อันนี้ครั้งนี้ครับอันแรกเพราะ
เอาทำไมแล้วเราจะรู้ได้ไงเนี่ย
เพราะอีกตัวหนึ่งมันเกิดไง ลากไปให้แล้วจ้าส้มตำร้อนๆนะพ่อ
มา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 
ส้มตำร้อนๆ
ตีอีกตีให้เลื่อนรถอีก
พอ skill V ตียาวๆพ่อตียาวๆ
เรียบร้อยตุยพ่อเกือบตุย
<laughs> เออ
กดอัพเวลก่อนครับ
โอ้ชีสเป็นไงบ้างพ่อ
เป็นคนธรรมดา
ต่อย
ไปไปไปหาเพื่อนแว่นต่อ
ไป
เอ้าอันนี้ผิดทางตกน้ำตาย
<laughs>
เพื่อนแว่นเพื่อนแว่นผมมาแล้วเพื่อนแว่น
แล้วพ่อจะตบผมทำเพื่อ
ไม่รู้อ่ะ
หาเรื่อง
มันเราขวางทางอ่ะ
ผมยังไม่ได้ขวางทางพ่อเลย
อันที่สองใช่ไหมนะวะ
ใช่ อ่ะลากไปให้พ่อแล้ว
ยืนยัน
ลากมาให้พ่อแล้วเนี่ย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เร็ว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 
ไหนแล้ว
คนนั้นมันจะมา เร็วเร็ว
ตีตีมันก่อนที่มันมาแย่งเนี่ย มันไปไหนแล้ววะ
ตี
ไปเร็วมาเร็วจังเลยว่ามองไม่เห็นเลย
มันมาดูว่าบอสเกิดปะ ไม่เกิดมันก็ไป
ตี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 อย่างนี้ต้องเจอ
อ่ะพ่อพ่อไปไปไปเอาไปเอาไป
ตุย มามามาตามข้ามาเนี่ยตามข้ามาเนี่ยเรียบร้อยครับ โอ้เราวันนี้เราอัพเลเวลเกือบถึงสอง
นี่นี่พ่ออีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว
เราจะอัพเวลให้ถึงสองร้อยห้าสิบนะครับภารกิจของเราวันนี้ เหลืออีกสี่เวล
พ่ออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ไหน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 
พ่อว่าสับสนไปหมดแล้ว เรามันเกิดเรามันเกิดพ่อพ่อต้องไปไหน
เรียบร้อย วันนั้นก็หลับตรงนี้เลยสิ
ใช่ <laughs> พ่อนี่มาเกิดแล้ว
ขอซูมใกล้ๆดูดูหน้าหน่อย
พอแล้ว
เออเออเออนี่กลายเป็นผงธุลี
อีกตัวหนึ่งไป
มามามาเองมามามาโมโหเหรอโมโหเออกลายเป็นผงธุลี
นี่พ่ออีกตัวหนึ่งเร็วเร็วเร็ว
มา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 จะไปไหน
กำลังเลย
บดหัวกลายเป็นผงธุลี อ่า
บอสเกิดยังนะ
เป็นไง
บอสยังไม่เกิดเลย
ตอนนี้สองสองร้อยสี่สิบเจ็ดแล้ว
เข้าไปรับ quest ต่อฮะ
แล้วทำไมอีกอะ
<laughs> เอา พอพอพอต้องไปทำต่อสิ
อ้าวไม่ไม่ใช่ว่าเค
<laughs>
quest เดียวอยู่ได้ยาวๆเลยเหรอ
เออต้องไปรับต่อ
เฮ้ยขี้เกียจคุยกับแว่นแล้วเนี่ย
<laughs> เนี่ยมันก็ต้องทำ
อันที่สองต่อ
อ่ะฮะ
อ่ะไป
ตอนที่คุยกับแว่นเมื่อไหร่ต้องเอาอันที่สองตลอด
แว่นเลยแว่น
ปึ๊บปึ๊บ
นี่ขอทีนึงขอทีนึง ใช้ไอ้กระเด็นร้องไห้เป็นเด็กขี้แงแง่แง่แง่ร้องไห้อ่ะ โดนต่อปืนกลอ่ะไม่โดนสักดอกเลย
พอเร็วเร็ว อยู่ที่ผมเนี่ย
มามามาไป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 
ผมโดนผมโดนหมาไล่กัดตูดอยู่
มามามาตามมานี่
อีกหนึ่งตัว
มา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 นี่มานี่ มานี่มานี่
อ่ะเข้าไป
มามามานี่มานี่
one two three
อยู่ไหนไปไหนหมดแล้ว
อยู่นี่
มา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 นี่มานี่มานี่อ่า ไปต่อครับไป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  โอ้โห สุดยอดทุกคน
โอเค
ดีนะมีไททันนาวาช่วยเนี่ยเราไม่ต้องออกแรงเยอะเลย แค่นี้เราก็ได้เลเวลมาแบบ
พอพอพอ
สบายสบายชิว
เมื่อกี้ผมเกือบโดนหมากัดแล้วเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดั
ๆเรียบร้อยคร บโอ้โหสองร้อยสี่สิบแปดแล้ว
เออพ่อบอสเกิดมาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วบอสอีกแล้ว
เราคุยกับนายพลต่อครับพ่อ
โอ้โห ไปยุ่งกับบอสทีไรตุยทุกที
พ่อพ่อ <laughs> เอ้าช่วงนี้พ่อเริ่มไม่ตุยแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ยังตุยหนีไม่ทัน
<laughs>
หนีไม่ทันตุยตลอด
อันที่หนึ่งฮะพ่ออันนี้วอร์เดน อันที่หนึ่ง
เอาคุยไม่ได้อ่ะ อันที่หนึ่ง Warden โอเคยืนยัน เราคืนแล้วไป
มาละลากมาละลาก ลากหมามาแล้วพ่อลากหมายำหมาให้ให้พ่อกิน
มามาตีให้เลือดเยอะอีก
อ่ะยำหมายำหมา
ไกลแล้วไกลแล้วพ่อใกล้ตายแล้ว
<laughs> ใช่ มันอะใกล้ตายมากกว่า ถ้าผมตีมาครั้งเดียว
เรียบร้อยครับโอ้โห
เดียวนะผมตุยเลย โอ้ยพ่อสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบแล้วทุกคนโอ้โหภารกิจของเราวันนี้สำเร็จแล้วครับ โอเควันนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้กับเจ้ายักษ์ไททันทีวีแมนนะครับ วันนี้เราขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะใครอยากเข้ามาเล่นในกลุ่มของเรานะครับไปสมัครสมาชิกได้ในช่อง YouTube นะครับ แล้วเราก็จะให้ทุกคนมาเข้าช่องแล้ว มาเล่นกับเรานะครับ ใครสนใจก็ไปสมัครได้นะครับ มีทั้งรายเดือนรายปีรายวันรายชั่วโมง วันนี้ลาก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ตุยเฉยเลย